ราศีกรกฎจะฟังทางนี้ เปิดประตูสู่การท่องเที่ยวเป็นนายตัวเองจะไปไหน เออ เดินทางอีกแล้ว จะเที่ยวจะพักผ่อนเป็นอิสระก็เป็นจังหวะเที่ยวเนาะสำหรับวันหยุดนะคะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิดกระดีกระดา ประตูเงินก็เปิดโชคดีหมุนคล่องมีเงินผ่านเข้ามาทำให้ชื่นอกชื่นใจ ค้าขายดีมีกำไรเป็นจังหวะดี อย่าขี้เกียจนะคะ ประตูรักก็เปิดทุ่มเทให้หมดใจ อย่าจิกตามใครมากจนเกินงาม รักดีงานดีเงินดี แต่บางทีก็อยากเป็นอิสระไม่อยากให้แฟนตาม แต่บางทีก็จะเอาอกเอาใจแฟนหน่อยก็ได้ อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปนะจ๊ะ ลุ้นโชคได้แต่กลับให้ดี ซื้อใกล้น้ำหรือผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสื่อ ศูนย์หนึ่งสี่แปดจ้ะ